ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎ จากนี้ถึงวันที่ 1 สิงหาคม ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้มีมาตรฐานเป็นราชาโชค ก็คือไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ส่งผลให้3ลัคนาราศีเป็นดวงเกรด A ลัคนาราศีกันย์ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินและดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง สถิตอยู่ในภพโชคลาภและความสำเร็จ การเงินเฟื่องฟูมาก เงินเข้าหลายทาง ทั้งจากการทำงานและจากการเสี่ยงโชค ไม่ต้องเหนื่อยออกไปหาลูกค้า มีแต่ลูกค้าพุ่งเข้าหา ทำงานง่ายได้เงินคล่อง มีโชคลาภจากผู้ใหญ่ด้วย แต่ระวังมีคนคอยแอบอิจฉาอยู่ ลัคนาราศีพิจิก ดาวศุกร์เป็นดาวความรักและดาววินาศ สถิตอยู่ในภพเรือนแห่งความสุขความเจริญ ดวงดีด้านความรัก คนโสดพบรักกับคนต่างชาติ คนมีคู่ที่เคยผิดใจกัน จะปรับความเข้าใจกันได้ดี ประสานรอยร้าวกันได้ พอความรักดี อย่างอื่นก็ดูสดใสไปหมด แต่อาจไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะมีเกณฑ์เดินทางไกลทั้งคู่ แต่ก็ไม่เป็นไร เข้าใจกันดีแล้ว และลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว และดาวมรณะ สถิตอยู่ในภพการงาน การงานก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ได้เลื่อนขั้น หรือมีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหา ยิ่งทำงานเกี่ยวกับการเดินทางและการต่างประเทศจะโดดเด่นมาก ผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ระวังสุขภาพ อาจต้องเดินทางบ่อยๆ จนไม่มีเวลาพักผ่อนค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์ที่คอมเมนต์ว่าขอรับดวงเกรด A ค่ะ